Like a Hellcat.
นี่ก็สวัสดีกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับช่องไอซ์สดูกันอีกครั้งหนึงครับผมวันนี้ก็อยู่กับคลิปถ่าย vlog คลิปที่สามแล้วนะผมก็คลิปต่อที่เราไปแล้วเราไปอยุธยากันผมตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับนี่ โซนนั่นก็เป็นฟลามิงโก้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าที่นี่ครับมีอะไรบ้างนะครับผมไป โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับผม ก็ตอน ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเป็นยังไงครับตอนนี้เราขึ้นมาบนรถ สวนสัตว์แล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นไงครับโอเค
One hour later.
แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ตรงที่ของยีราฟนะครับผม ครับโอ้ของไปครับเนี่ยจะมียีราฟอยู่นะครับแล้วก็มี นกกระจอกเทศนะครับผม ก็ถ้าใครยังไม่ได้ผมเคยมาที่รอบหนึ่งครับผม แต่ว่าอันนี้มาใหม่นะครับผมคราวก่อนนี่ก็ ถ่ายไปจะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับผม ตรงนี้ก็น่าเป็น meerkat นะครับผม นี่ไงครับนี่ไง meerkat ครับ ตัวนี้เป็นที่ ของของ meerkat นะครับ ตอนนี้ก็ น่าเป็นที่นอนของมันนะครับนี่ ขอไปครับที่คลิปนี้ไม่ไม่ได้เปิดแฟลชนะเพราะว่า <coughs> เพราะว่ามันไม่ต้องใช้แสงอะไรมากอยู่แล้วครับผม นี่ก็มีป้ายนะผมเป็นบอกประวัตินะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่าเป็นยังไงครับ อันนะครับก็มียีราฟอยู่นะครับ แล้วก็มีสัตว์อื่นๆด้วยนะผม คราวก่อนที่ผมมานี่รู้สึกว่าจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะผมก็เป็น บอกนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างครับนี่ อันนี้ก็เป็นการบอกนะครับว่ามียังไงบ้างนะครับผม อันนี้เป็น นกกระเรียน หงอน ผู้เฒ่านะครับผม นี่ก็มีประวัติครับว่า อยู่แถวไหนนะครับผม เรื่องจะเป็น ที่นี่มีสัตว์เยอะแยะเลยนะครับผม ก็ผมบอกกันนะครับว่าค่าเข้าเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นผู้ใหญ่นะผมร้อยห้าสิบเลยทีเดียวนะผม อุ้ยนก ส่วนตรงนี้นะผมก็มี ไนอาร่านะครับผม แล้วก็มี ไอเนี่ยแบ็ค คา เป็นไงแบ็ค คาปักนะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ นี่ก็เขียนประวัติไว้นะผม นี่ครับส่วนตัวนี้น่าจะตกลงมาแล้ว คือตอนนี้ผมนะใช้ขาตั้งกล้องอยู่นะครับ คือคลิปสองก่อนนั้นนะที่ถ่ายบอก ทั้งสองคลิปเนี่ยผมไม่มีขาตั้งกล้องครับผมเพราะว่าด้วยความรีบร้อนนะผมก็เลยไม่มีก็เลยไม่ได้เอามา ไม่เขียวเอาเดียวมาครับเฮ้ย เอ้ยตัวนี้สวยวะ ดูครับโคตรเท่เลย นี่ก็เป็นยีราฟนะครับ นี่ครับตัวนี้เขาทำเป็นแบบให้ดูนะครับผม เป็นยังไงนะครับนี่ อันนี้น่าจะทำสำหรับให้คนตาบอด ดูแล้วครับเนี่ย เออคือตรงนี้นะครับผม เนี่ยแหละคนถามว่ามันคืออะไรครับตัวเนี้ยคือเอาไว้สำหรับให้คนตาบอดนะเขาอ่านนะครับนี่ เขาจะจับแล้วก็จะจะดูทำว่าเป็นอะไรแต่ว่าผมไม่รู้นะครับนี่ ก็คราวก่อนที่ผมเนี่ยเคยทำไปนะครับตอนนั้นนี่ก็ ผมได้ถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะยังยังไร้ประสบการณ์ไปหน่อยตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างรู้ขึ้นมาหน่อยนะครับผมเนี่ย อันนี้แพะหรือเปล่าเนี่ย แล้วมีเขาอ่ะโหโคตรเท่เลย โอเคเดี๋ยวเราจะไป เข้าไปดูตรงสิงโตกันนะครับผมโอ้ยมีนกด้วย ดูข้างบนเห็นไหม ผมขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมอาจจะมาดูไม่ครบนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะตอนนี้ก็ น่าจะสี่สามโมงสี่โมงแล้วแหละครับก็ ก็ทำอาจจะดูไม่ครบนะโอเคครับก็เดี๋ยวไปดู ตรงเออสิงโตกันนะครับผมเนี่ยทางเข้านะครับ สวยมากเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น ม้าลายนะครับผม นั่นครับ ม้าลาย โอเค เราเดินกันเลยครับผม นี่ครับมีม้าลายอยู่สองตัวนะครับผม มีม้าลายอยู่นะครับผมนี่ ก็ส่วนตรงนั้นก็เป็นสิงโตนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เป็นม้าลายนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่สิงโตกันนะครับผม โอเคนะผมส่วนตรงนี้ก็เป็นเมียแคทนะครับนี่ มีประวัตินะครับ เมียแคทครับ นี่เป็นอาหารของพวกมันครับนี่ก็เป็นถิ่นอาศัยครับ อยู่แถวเนี่ยแอฟริกานะครับผม เดี๋ยวดูก่อนครับว่ามันอยู่ตรงไหนครับนี่ ตอนนี้เหรอตอนนี้ไม่เห็นนะครับนี่ ตรงนี้ไม่เห็นนะครับนี่ เนี่ยผมเจอมีแคทแล้วนะครับนี่ เนี่ย เจอแล้วโอ้โหแต่ว่าเจอแค่ตัวเดียว แต่ว่าผมเจอแค่ตัวเดียวเองนะครับผม ตัวอื่นก็ไม่เห็นนะครับนี่ ตัวนั้นนะผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเท่วะผมเห็นอะ ก็คลิปก่อนนะที่ผมเคยมาเขาเขียวนะคลิปนั้นน่ะก็ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นผมเด็กมากนะก็เลยอาจจะไม่รู้เรื่องอาจจะพูดไม่รู้เรื่องบางช็อตนะขออภัยด้วยนะเนี่ย ตอนนั้นก็ กำลังกินหญ้าอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็น สิงโตนะครับนี่ เนี่ยประวัติสิงโตขาวนะครับนี่ อายุเฉลี่ยของสิงโตนี่ประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า ปีเลยนะผม ถิ่นอาศัยครับ ถิ่นอาศัยก็อยู่ในป่านะครับผมใน ทุ่งสะวันนานะครับนี่นี่คือประวัติเบื้องต้นนะ อันนี้เป็นกรงของสิงโตนะครับดูนะ เห็นไหมสีขาวอ่ะ สังเกตว่าตัวเมียจะไม่มีขนนะครับผมตรงนี้อาจจะไม่เห็นนะผมไปถ่ายอีกที่หนึ่งนะครับผม เนี่ยตัวนี้ก็มีรถ รถอยู่นะครับผม รถแอฟริกานะครับผม นู่นนะเห็นไหมครับสิงโต อยู่ตรงนู้นนะแต่ว่าผมไม่เจอตัวผู้วะ นู่นนะนู่นเห็นไหม เดี๋ยวซูมไปให้ดูนะผม เนี่ยมีอยู่สามตัวนะครับอยู่ข้างบน ตอนนี้ก็ดูมองไม่เห็นแล้วนะครับเนี่ย นู่นนะมันเดินแล้วนะผม ผมยังไม่เจอตัวผู้นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เนี่ยมาแล้วครับนี่สิงโต เนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ย ตัวเบลอเลยโอ้โห โอ้โห น่าจะเป็นตัวเมียนะครับดูจากจากนี้แล้วเพราะว่ามันไม่มี เพราะว่ามันไม่มีขนนะครับผม ดูแล้วเหมือนแมวครับ โอเค เมื่อแล้วผมไม่เจอตัวผู้นะผม นี่ครับส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น อันนี้น่าจะไว้สำหรับให้คนตาบอดมาดูแหละครับ อันนี้น่าน่าจะประมาณว่าให้ลองจับดูนะครับนี่ อันนี้ผมเดาเอานะนี่ นี่ไปดูร่างของสิงโตนะส่วนตัวนี้ก็ อันเนี้ย ผมลองไปดูมานะครับมันเป็น เหมือนกับว่าของคนตาบอดนะเขาจะจับได้เพื่ออ่านนะผมแต่ว่าผมอ่านไม่ออกแล้วเพราะว่าผมไม่รู้ ก็สิงโตเนี่ยผมเจอแต่ตัวเมียวะผมไม่เจอตัวผู้นะผม เนี่ยเราเห็นแบบแบบใกล้มากเลยนะผมนี่ วันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะผม ผมบอกเลยว่าสมมุติถ้ามันนี่มีกระจกตัวเนี่ย ตายครับ ผมไม่เจอตัวผู้นะครับเจอแต่ ตัวเมียนะครับนี่มันนั่งมันนั่งอยู่ครับนี่ นั่งอยู่ แถมหันหลังให้ด้วยโอ้โหยิงว่ะ ผมเจอสามตัวมั้งสามตัวนี่น่าจะเป็นเพศเมียหมดเลยมั้ง ผมไม่เจอตัวผู้เลย เนี่ยหันมามองกล้องนะครับมองมองกล้องไปสิ โอ้โหเวลามันเกานี่แม่งโคตรเหมือนแมวเลยครับนี่ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถสวนสัตว์แล้วนะผม
Two thousand years later.
ครับอันนี้เป็น ไก่ป่านะครับตอนนี้ โอ้นี่ค้างคาว จริงด้วย ตอนนี้เป็นชะนี อุ้ยนั่นไงกวางกวาง นี่เข้ามาข้างในนะผม อันนี้สมอันนี้เป็น เป็นผาเหนือนะครับแต่ว่าผมยังไม่เห็นอะไรเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม
โอ้ดูฟ้อง
โอ้ยตาโอ้ตาแดงเลย ตาแดงเลยทีเดียว โอ้ยบิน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 โห ไม่เห็นมีสมเสร็จเลย เนี่ยสมเสร็จเนี่ยไม่เห็นมีเลย เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ได้ไง เออคุณนกครับ เนี่ยนกอันนี้เห็นชัดเจนมากเลย
ก็กล้องหมูให้พ่อหน่อยเดี๋ยวได้ถ่ายรูป
ฮะ
กล้องเมื่อวาน
โอเคโอเคโอเคตอนนี้เป็น สัตว์ที่
จำนวนเหลือเนี่ยถ่ายเมื่อวานเนี่ยจำนวนที่เหลือของสัตว์
น่า โอเค อ๋อจริงด้วย นี่เป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์นะครับผม มีเยอะนะมีเยอะมากเลยนะผม อันนี้วัวนกโดโดพยูนเซลล่านะครับผม อันนี้ก็เป็นสัตว์ที่เสี่ยงจะสูญพันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็นป่าไม้นะครับนี่ ดูดิประเทศที่เยอะสุดคือจีน รองมาก็ลาวส่วนไทยนี่สามเจ็ดครับใหญ่แผเม่นใหญ่แผงคอยาวครับนี่
มีตัวเบลอเลยเนี่ย
โอ้โห คือบอกเลยว่าถ้าใครโดนหนามมันนี่คงเจ็บน่าดูเลย รอบๆครับ
นอนเป็นพรมเลย
หลายตัว
มาถ่ายนี่นี่นอนเป็นพรมเลยเห็นไหม
โอ้โห
มาแล้ว
เออจริงด้วยปะ
มันได้ยินเสียงคนเห็นไหม
เออจริงด้วย
นอนเป็นพรมเลยเห็นไหม
หน้าเหมือนสมเสร็จอะเนาะ
เออหน้าเหมือนเลยทีเดียว
นอนเป็นพรมเลยเลยเดี๋ยว
ไหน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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายดีก่อน
หืม
เออจริงด้วยอ่ะ
นอนเป็นพรมเลยอ่ะ
คิดว่าคิดว่าหนาม
ตอนแรกนึกว่ามีแค่สองตัว
คิดว่าหนามมันคงแหลมน่าดู ถ้าใครโดนนี่บอกเลยเจ็บมากเลยนะ เฮ้ยนี่เลียงผาใช่ไหมเนี่ย เอออันนี้ เลียงผาเหนือนะครับนี่ เนี่ยตัวสีขาวเลยทีเดียวนะครับผม เนี่ย อันนี้เลียงผาสีขาว นี่สีธรรมดานะครับผม
ว้าดูนะสีขาวกัน
ครับครับครับ ตัวตอนนี้ก็ ก็น่าจะมีแต่ลิงนะครับเฮ้ย เป็นตัวอะไรวะ ตัวนี้ อ๋อสมเสร็จนะ น่าจะใช่นะครับผม สมเสร็จนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอีกนะแต่ว่าโอ้ยโอ้ยลิงตีกันนะโอ้ยเอารับลิงตีกันแล้วครับตัวนี้ รับ ตีกันแล้วครับโจนี้ครับดูดูนะผมตัวนี้ตัวนี้มีปัญหานะ เก็บส่วนนี้ครับ อันนี้เป็นสมเสร็จนะครับ มันนอนอยู่นะครับ ตอนนี้โอ้โหเอาละครับลิงมันตีกันแล้วครับผม ลิงตีกันแล้วครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครได้เป็นฝ่ายผิดแล้วนะครับ ตอนนี้ลิงฝ่ายตรงข้ามนั้นมีปัญหากันแล้วนะครับ นี่นี่จะเหมือนข่าวลิงลิงนกมณีตีกันหรือเปล่าวะเนี่ย งั้นเราดูตัวนี้กันนะครับนี่ โอ้จระเข้ครับดูดิ
ไอ้ตะโขงตะโขง
เมื่อกี้เกิดการตีกันของลิงนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นจระเข้นะครับเดี๋ยวเนี่ยแล้วคนไม่เห็นครับนี่ โอเคครับตอนนี้ตัวนี้ไปแล้ว มันตีกันนะครับลิงครับ โคตรกลัวเลย ขนลุกเลยทีเดียว นี่เป็นจระเข้นะครับ จระเข้ครับ
อ๋อนี่ไง
โอเคครับนี่ มีหลายตัวอยู่นะครับเนี่ย พร้อมกับมีบอล สองอันอยู่นะครับผม สองลูกนะครับตอนนี้จระเข้ดูสภาพนิ่งมาก อย่าไปทำให้มันตกใจมันขานะไม่งั้นอาจจะมีอาจจะมีเรื่องเหมือนลิงเมื่อกี้ก็เป็นได้อะเมื่อกี้ลิงตีกันเลยทีเดียว ที่สมเสร็จนะโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเออดูช้างกันนะครับผมโอเค ดูช้างกันนะครับผมคือคือปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่า อาจจะช่วงห้าโมงนะเขาเลยไว้ตรงนั้นแทนนะครับผม โอเคนู่นนับมีอยู่ กี่ตัววะเนี่ย เข้ามาสี่ตัวโอ้ย ลิงนี่มีปัญหาตลอดเลย เนี่ยผมเป็นช้าง ช้างตัวนี้นี่ตัวตัวใหญ่มากครับมีมีงาด้วยครับเนี่ย อาจจะไม่ชัดนะเพราะมันอยู่ไกลมากครับตัวนี้เนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นช้างนะปกติเขาปกติครับคราวก่อนที่ก่อนถ้าใครดูครับผมจะ ดูช้างตัวนู้นนะแต่ว่า อันนี้หมอมาช้าก็เลย เห็นแค่ตัวนั้นนะครับผม ช้างตัวนั้นนี่คือเขาน่าจะล็อกเท้า เท้าเท้ากับไปกับโซ่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างกันนะผม ก็คราวก่อนนี่โคตรช็อตเด็ดนะครับคือเป็น คือลิงมันตีกันนะครับผม อันนี้เป็นช้างนะผม นี่มันช้างตัวที่มีสัตว์ดุร้ายก็คือตัวนั้นเองนะผมตัวที่ ตัวที่มีเออ งานะผมเนี่ยก็เป็นแบบว่าพายเปียกนะผมเป็นช้าง เพศผู้ที่มีงายาวซึ่งมีประวัติดุร้ายดังนั้นทางสวนสัตว์จำเป็นต้องผูกโซ่ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ มีเจตนาทารุณแต่อย่างใดนี่เขาบอกว่าต้องล่าม นี่เขาบอกว่าทำไมต้องล่ามโซ่นะครับนี่ตามนี้เลยนะผม เนี่ยเขาเลยล่ามโซ่เอาเอาไว้นะครับตัวนี้ครับ ช้างตัวนี้เขาเขาจะบอกระวังไว้ดีครับมันกำลัง ภาษา ภาษาบ้านๆก็คือตกตกมันนะผมคือจะมีอาการดุ ดุนะครับตอนนี้มันดุอยู่ครับผม เดี๋ยวผมซูมมาดูชัดอีกรอบหนึ่งนะผมเนี่ย เนี่ย ส่วนที่เหลือเขาก็มีสองตัวแต่ว่าอีกสองตัวนั้นก็อยู่ตรงนู้นแล้วนะผม ก็เลยมองไม่เห็นแล้วนะครับตอนนี้ แคปก็เลยอันนั้นไอ้ไอ้นี่เป็นสัตว์ชนิดสุดท้ายที่ที่เอามาดูแล้วนะผม โอเคครับก็โอเคแล้วผมก็สำหรับวันนี้นะพอโจโจเวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็สำหรับเที่ยวเที่ยวเขาเขียวนะครับสนุกกันมากเลยผมโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมตอนนี้ผมและก็ช้างข้างหลังขอลาไปก่อนนะผมเดี๋ยวบ๊ายบาย